หลายคนเจอทางตันในการเลี้ยงปลาหมอไม่รู้จะปรึกษาใครอยากจะเลิกเลี้ยงหยุดความคิด แล้วโทรมาพูดคุยกับเรามิสเตอร์เกษตรครับกับแนวทางหนึ่ง เรามีลูกพันธุ์ปลาจากทางใต้ขึ้นมาทุกๆอาทิตย์ครับอย่างที่สองครับ เรามีตัวจัดการน้ำ ให้คุณจัดการน้ำในบ่อไม่ให้เกิดปัญหาทำให้น้ำในบ่อเป็นน้ำด่าง เจ็ดจุดห้า แปดจุดห้า ตลอดระยะเวลาการเลี้ยงไม่มีไนเตรตไนไตรยูเรียแอมโมเนียและไม่มีสาหร่ายทึบๆขึ้นในบ่อมากๆครับ อย่างที่สามครับเรื่องของการเดินอาหารเดินอาหารปกติครับเรามียี่ห้ออาหารในใจที่ทดสอบมาแล้วว่ามันได้ผลชัวร์ สามารถใช้ได้ตั้งแต่โปรตีน สี่ สอง สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบห้า สิบแปด สิบห้าจุดห้า มาคุยกันโดยใช้ร่วมกับน้ำย่อยถั่วหมัก เอ พี พี เสริมตัวโปรไบโอติก หรือใช้ชุด เอ พี พี เสริมตัวโปรไบโอติกครับและมีการตัดเชื้อกันทุกๆเดือนด้วยตัวยาตัวนี้ครับนี่คือแบ็กซิน แบ็กซินเป็นตัวตัดเชื้อที่ดีที่สุดณเวลานี้ในโครงการปลาหมอยักษ์ชุมชนครับ จากนั้นเมื่อคุณเลี้ยงไประยะสองเดือนโครงสร้างผ่านไปแล้วจะมาทำรูปทรงแน่นอนครับเรามีแนวทางที่ชัดเจนและเป็นแนวทางที่ แพร่กระจายณวันนี้แต่เราขอคุยกันหลังไมค์เราจะดูปลากันชุดต่อชุดตัวต่อตัวบ่อต่อบ่อนี่คือแนวทางก่อนที่แม่ค้าจะมาจับปลาต้องอ้วน สันต้องหนาหางต้องเต็มน้ำหนักต้องได้นี่คือแนวทางหลังสุด ที่สุดของที่สุด ใช้ต้นทุนสำหรับอาหาร ขนาด สองสาม ตัวโลไซส์ใหญ่นะครับ เราใช้ต้นทุนทั้งหมดทั้งบ่อไม่เกินสามสิบห้าบาทต่อกิโลปลา ถ้าเกิดคุณสนใจคุณสามารถติดต่อพูดคุยหลังไมค์ได้เสมอๆเชื่อผม มิสเตอร์เกษตร